สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงคำถามและคำตอบครั้งที่ 248 นะครับ How can I deal with multicollinearity in regression and SEM นะครับเป็นคำถามจาก ResearchGate อีกเช่นเดียวกันนะครับ เป็นคำถามถามเกี่ยวข้องกับ multicollinearity in regression and SEM นะครับคำว่า multicollinearity นั้นนะครับ ก็จะเป็นที่รู้จักกันใน regression นะครับ ทีนี้นะครับในเมื่อ SEM นั้นมัน apply มาจาก regression ดังนั้นเขาก็ assume ว่านะครับ multicollinearity ใน SEM นั้นก็ต้อง concern ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้นะครับถ้าเกิดมันเป็น multicollinearity ใน regression นั้นเราอาจจะดูจาก correlation ระหว่างตัวแปรอิสระนะครับที่มีค่าน้อยกว่า 0.75 ก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหา multicollinearity หรือ collinearity ในตัวแปรอิสระนะครับ หรือบางครั้งอาจจะดูจาก VIF ดูจาก tolerance หรือไม่บางคนก็ใช้ไปเป็น stepwise ไปเลยนะครับ ก็คือวิเคราะห์ regression แบบ stepwise ซึ่งก็จะขจัดตัว multicollinearity ไปด้วยนะครับ ทีนี้โดยวิธีการแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าอย่าใช้ stepwise เพราะว่าใครๆก็ใช้ได้นะครับเนี่ยนะครับไม่ต้องเก่งมากเก่งน้อยนะทุกคนที่ใช้ stepwise ก็จะได้ผลเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะครับเรานะครับควรจะเลี่ยงการใช้ stepwise นะครับเลี่ยงการใช้ stepwise เราควรจะใช้วิธีการวิเคราะห์นะครับ เพื่อค้นหาตัวแปรหรือสมการที่ดีที่สุดนะครับ โดยใช้ทักษะของนักวิจัยเองนะครับ เพราะวิธี stepwise นั้นไม่ต้องพึ่งพาทักษะนักวิจัยเลยนะครับ ทีนี้มาดูตัว SEM บ้างนะครับ SEM นั้นนะครับมันก็จะไม่พูดถึง multicollinearity ครับ แต่มันจะดูถึงการจำแนกของตัวแปรแฝงนะครับจะเรียกว่าเป็น discriminant validity ครับ discriminant validity นั้นนะครับ ก็จะดูจาก correlation นะครับ correlation ของตัวแปรแฝง ควรจะน้อยกว่า r square เออกว่าน้อยกว่า square root โทษทีครับ correlation ของตัวแปรแฝงควรจะน้อยกว่า square root ของ AVE นะครับ ซึ่งนะ correlation ในหรือจะดูแบบผิวเผินก็ได้ครับ ดูไม่เป็นทางการก็ดู correlation ใน CFA นะครับ ระหว่างตัวแปรแฝงควรจะมีค่านะครับตั้งแต่จุด6ลงมานะครับ อันนี้ตั้งแต่จุด6ลงมานะครับตั้งแต่จุด6ลงมา ก็ถือว่า มีการจำแนกตัวแปรได้ดีนะครับ ก็สรุปก็คือเขาถามเกี่ยวกับ multicollinearity ใน regression กับ SEM นะครับ เราจะจัดการยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ผมก็รันในอันนี้เป็น PLS-SEM นะครับ ในโปรแกรม Smart PLS นะครับ เรารันตัวโมเดลมาเนี่ยนะครับ ใน Smart PLS นั้นจะทำการนะครับเสนอตัว discriminant validity ให้เราเลยนะครับ โดยที่ตัวที่เขาเสนอนั้นมีหลายตัวนะครับ ผมก็แนะนำให้ดู Fornell-Larcker Criteria นะครับ Fornell-Larcker นะครับ Criteria ตัวนี้ดูยังไงนะ ตัวเลขจะเป็นลักษณะคล้าย correlation matrix นะครับ ตัวแนวทะแยงตัวนี้นะครับ ก็คือ square root ของ AVE ครับนะครับ อย่างเช่น abuse นะครับ square root ของ AVE ก็คือจุด92 นะครับ square root ของ AVE square root AVE ของ DK ก็จุด872 นะครับ ก็ไล่ไป ทีนี้เราดูยังไง เราก็ดู correlation นะครับ ก็คือตัวข้างล่างครับ ต้องน้อยกว่าตัวเลขที่อยู่ในแนวทะแยงหรือ square root ของ AVE นะครับ อันนี้จุด9ใช่ไหมครับ อันนี้จุด1แสดงน้อยกว่า น้อยกว่า น้อยกว่า อันนี้ก็น้อยกว่า น้อยกว่านะครับ อันนี้สูงนะแต่น้อยกว่า อันนี้ก็น้อยกว่า น้อยกว่า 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 ก็แสดงว่าครับ ข้อมูลนั้น ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง การจำแนกของตัวแปรแฝงครับ พูดง่ายๆก็คือตัวแปรแฝงไม่ได้มีความสัมพันธ์กัน นะครับ จนน่าเป็นห่วงนะครับ ตัวแปรแฝงไม่ได้มีความแตกต่างกัน และไม่สัมพันธ์กันนะครับ ตัวนี้ใช้ตัว discriminant validity นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดู correlation ของตัวแปรแฝงบ้างนะครับ อันนี้เขาก็ให้มาด้วยนะ Smart PLS ก็ให้มาด้วย ตัวนี้ถ้าเราดูแบบผิวเผินนะครับ เราก็จะดูว่า correlation ระหว่างตัวแปรแฝงควรจะจุด6ลงมานะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาครับเนี่ยมีตัวนี้ครับจุด7นะครับ อันนี้จุด58ก็ไม่ถือมีปัญหานะ อันนี้ก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี มีตัวนี้ครับ ค่อนข้างสูงนะจุด705 ทีนี้นะครับ ตัว DK นั้นหรือ decision making นั้นมันเป็น target variable ครับ โดยปกตินี่ก็ต้อง concern นะ <laughs> ทีนี้ตัว DK เนี่ยมันเป็น target variable หรือตัวแปรตามหรือเป็นตัว y นะครับ ดังนั้นนะครับความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระกับตัวแปรตาม x กับ y นั้นนะครับ สูงก็ไม่ได้ผิดเงื่อนไขของ regression นะครับ หรือ multicollinearity ดังนั้น ก็ สูงแต่ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ สูงก็ไม่น่า เพราะว่าตัวแปร dk นั้นเป็นตัว target variable หรือตัวแปร y นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวอื่นนั้นนะครับ หรือเป็นตัวแปรอิสระด้วยกันเองเนี่ย ก็จะมีปัญหาว่าตัวแปรนั้นจำแนกไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ มีความสัมพันธ์กันสูง ควรจะเลือกเพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งเข้าสู่โมเดลนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เป็น CBSEM บ้าง CBSEM นั้นต้อง run โมเดลนะครับ ที่เป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ เราจะได้ correlation ของตัวแปรแฝง อันนี้เป็น unstandard estimate นะครับ ตัวที่เราเห็นโค้งๆนี่ก็คือ covariance ครับ ที่เราเห็นเนี่ยโค้งๆนี่คือ covariance เพราะว่ามัน based on covariance base นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะดู correlation เราก็ต้องดูในที่เป็น standard estimate ซึ่งควรจะมีค่าตั้งแต่จุด6ลงมาครับ อันนี้จะดูยากนะครับ เราก็ดูตัวนี้แล้วกันนะครับ ในที่เป็น text นะครับ เราจะเห็นว่านะครับใน text นั้นนะครับ ต่ำกว่าจุด6มีไหม อันนี้มากกว่าจุด6ครับ เป็น useful กับ inform จุด7นะครับ inform กับ dk นะครับ แล้วก็ joy กับ dk แล้วก็ useful กับ dk ก็ถือว่าค่อนข้างสูงครับ ค่อนข้างสูงนะครับถ้าจะให้ดีก็ควรจะจุด6ลงมานะครับ ทีนี้นะครับ การดู อย่างที่ผมแนะนำบอกว่า correlation ระหว่างตัวแปรแฝงเนี่ยควรจะจุด6ลงมานั้นเป็นการดูแบบหยาบๆนะครับดูแบบหยาบๆ ถ้าจะดูละเอียดเราก็ต้องดูที่ MSV กับ ASV นะครับ MSV กับ ASV นั้นนะครับจะต้องน้อยกว่า AVE ครับ MSV กับ ASV คืออะไรนะครับ MSV ก็คือ maximum share variance ASV ก็คือ average share variance นะครับ เสร็จแล้วนะครับ 2 ตัวเนี่ยต้องน้อยกว่า AVE นะครับ จะเห็นว่าตัวนี้น้อยกว่านะครับ น้อยกว่า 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 อันนี้ก็น้อยกว่า อันนี้มากกว่า เห็นไหมครับ ตัว MSV นะครับ ตัว DK นั้นนะครับ มากกว่าตัวเนี่ยนะครับ ดังนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องการจำแนก ตัวแปรนะครับ เล็กน้อยนะครับ เพราะว่า มันต่างกันนิดเดียวนะจุด56กับจุด59นะครับ บางคนนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือข้อมูลชุดเดียวกัน บางคนก็อาจจะเลี่ยงครับ ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ได้นะ เราก็ไปใช้ตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้ funnel reg เพราะ funnel reg มันผ่านอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้แม้ว่าจะสูงกว่า แต่ว่ามันก็จังต่ำกว่าตัวนี้นะครับ ดังนั้น บางคนก็ อาจจะเกินมานิดนึงนะครับบางท่านก็รายงานไปเลยนะครับ รายงานไปเลยโชว์ไปเลยนะครับ แม้ว่ามันจะเกินมานิดนึงนะครับ แต่เราก็ดูภาพรวมของโมเดลเอานะครับ โดยวิธีการดูนั้นนะครับ ลักษณะที่มีการจำแนกได้ดีนั้นนะครับ MHV กับ AHV จะต้องน้อยกว่า AVE นะครับ2คอลัมน์เนี่ยต้องน้อยกว่าตัวนี้นะครับ ทีนี้วิธีการคำนวณทั้งหมดนี้นั้นท่านใดสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ ทีนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามผลงานต่างๆของผม สามารถติดตามได้ใน 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็คือ YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook ครับ ใช้ชื่อเป็นภาษาไทยนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ลองติดตามดู นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ